สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิดีโอสอนการใช้งานระบบ Smart Lab Platform ในองค์ประกอบที่ 2 การจัดการสารเคมี ฟังก์ชันการใช้งานการออกรายงานค่ะ ในหน้าแดชบอร์ดแรกขององค์ประกอบที่ 2 หากทุกท่านต้องการเข้าถึงรายงาน สามารถคลิกที่แถบเมนูด้านบน คลิกที่รายงานได้เลยนะคะ สำหรับฟังก์ชันการออกรายงานสารเคมีของ Smart Lab ในปัจจุบัน เราได้มีการออกรายงานที่หลากหลายมากขึ้น เพื่อให้ตรงตามความต้องการของผู้ใช้งานในแต่ละระดับ ไม่ว่าจะเป็นรายงานความเคลื่อนไหวสารเคมี รายงานการจัดซื้อสารเคมี รายงานการจัดเก็บสารเคมี รวมไปถึงสถิติการใช้งานต่างๆ ของผู้ใช้งานในระบบด้วยนะคะ ตัวอย่างการออกรายงานสารเคมีด้วยระบบ Smart Lab Platform และตัวอย่างการออกรายงานการจัดซื้อสารเคมีด้วยระบบ Smart Lab Platform ในหน้าแดชบอร์ดนี้ทุกท่านสามารถเลือกวันที่ที่ต้องการติดตามสารเคมี และหากทุกท่านต้องการที่จะดาวน์โหลดไฟล์เอกสารออกมา ก็สามารถทำได้โดยคลิกที่เมนูส่งออกข้อมูล โดยระบบจะดาวน์โหลดข้อมูลออกมาในรูปแบบไฟล์ Excel นะคะ และนี่ก็จะเป็นหน้าตาของไฟล์ที่ดาวน์โหลดออกมาจากระบบ Smart Lab Platform ค่ะ ในส่วนของฟังก์ชันการออกรายงานในองค์ประกอบที่ 2 การจัดการสารเคมีก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ